คนวันนี้เจลขอมาแต่งหน้านะคะ เปลี่ยนจากหน้าสายฝอผิวแทนแบบนี้เป็นสายเกาแบบนี้กันเลยนะคะ ดูว่าเจลจะใช้เครื่องสำอางอะไรกันบ้างนะคะ มีความแบลกรุบเนาะตัวแรกที่เจลจะใช้เนี่ยเป็นสกินแคร์นะคะ จากทาง MTI นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสกินแคร์ที่เหมาะกับการทาผิวบำรุงผิวนะคะทำให้ผิวดูชุ่มชื้นมากที่ตัวนี้จะชอบมากเลย ใช้บ่อยใช้เป็นประจำมากผิวเนียนขึ้นมากด้วยค่ะ ถัดมาจะใช้รองพื้นนะคะ เป็นของ Laura Mercier นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Forest นะคะ ตัวนี้เนี่ยเจลชอบเพราะว่าอย่างแรกเลยคือมีสีผิวที่เข้ากับเจลนะคะ อย่างที่ 2 คืออันนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้ finish look ผิวที่ matte มากเกินไปมีความฉ่ำๆนะคะ ดูหน้าแบบฉ่ำๆสายเกานิดนึงนะคะ ต่อมาเนี่ยจะใช้ลิปมันนะคะ เป็นของทัชชานะคะ ก็ลงบำรุงให้ทั่วปากแบบนี้เลยจ้า เห็นไหมแล้วก็จะลงคิ้วนะคะ งานคิ้วแบบสาวเกาเนี่ยจะมีความเป็นตรงๆเนาะเป็นทรงตรงนะคะจะใช้คิ้วแบบนี้เนี่ยในการที่แบบวาดโครงนะคะ แล้วก็ใช้ที่ปัดคิ้วนะคะ เป็นของ Benefit นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะปัดคิ้วให้ เรียงเส้นตรงนิดนึงนะคะ เห็นไหมจะได้คิ้วประมาณนี้นะคะ แล้วจะใช้ palette ของทางเมลินดานะคะ อันนี้เป็น palette ออกใหม่ของเขาเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้แค่สีเดียวนะคะ เป็นสีออกชมพูทองนิดนึงนะคะ แล้วก็ ลงแท็บ glowing นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือน shimmer เล็กๆนะคะ ลงใต้ตาแบบนี้นะคะ ให้มีความเก่าเนาะ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์นะคะ แต่ว่าอายไลเนอร์จะเป็นแบบดินสอนะคะ จะใช้ของ Maybelline นะคะ เป็นสีน้ำตาลด้วยนะคะ จะไม่ได้เป็นสีดำเข้มนะคะ จากนั้นเราก็ดัดขนตากัน แล้วก็ลงมาสคาร่านะคะ จะใช้มาสคาร่าของ Maybelline เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานี่เอง ลงให้ทั่วหมดเลยนะคะ ก็ดัดขนตาทั้งใต้ตาบนแล้วก็ตาล่างนะคะ จากนั้นเจลก็จะใช้ลิปสติกนะคะ เป็นสีแดง เป็นสี Cherry Crush นะคะของ Bobbi Brown นะคะ ลงให้ทั่วพวงแก้ม แล้วก็ใช้แป้งฝุ่นแบบนี้นะคะ ปัดให้ทั่วหน้าแก้มของเรา แล้วก็ใช้สีน้ำตาลจาก palette เมลินดาเหมือนเดิมเนี่ย ลงเป็นเหมือน contour นิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมแล้วก็ใช้สีชมพูอ่อนๆนะคะ ลงแก้มนะคะ ให้มีความแบบตะมุตะมีนิดนึง แล้วเจก็จะใช้ลิปนะคะของ Bobbi Brown นะคะ ลงให้ทั่วปากนะคะ แล้วก็ใช้ lip stain ที่มีความฉ่ำๆนะคะของ Tarte นะคะ ปากของเราจะได้ดูมีความจุ๊บจุ๊บจุ๊บจิบิหน้าจุ๊บนิดนึงนะคะ ลุคทั้งหมดที่ได้ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะคะ มีความเกาหลีนะคะ안녕하세요 오빠ประมาณนี้นะคะ ลองไปแต่งตามดูกันได้จ้า